สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่พลังงานกันนะคะ แม่หมอขออนุญาตสับไพ่ สักครู่นะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะมีพลังงาน รูปแบบไหนกันนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่3ใบนะคะ ขออนุญาตครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ ในการเปิดไพ่พลังงานในวันนี้นะคะ โอเค มาค่ะ โอ้ย พลังงานแบบช่วงนี้พลังงาน ดีเหลือเกิน <laughs> นะ จริงๆ แม่หมอเดี๋ยวแม่หมอค่อยจะพูดเรื่องนี้ที่แม่หมอวุบขึ้นมานี่นะคะ อันเนี้ยนะคะไพ่ใบแรกนะคะไพ่วันนี้ <laughs> มองหน้าไพ่ก็คือรู้แล้วนะคะ ว่าแบบแม่หมอมีความรู้สึกว่านะ ในไพ่ใบแรกเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องเงินก็จริงแต่ว่ามันแวบขึ้นมานะคะ ใบแรกเนี่ยแม่หมอ keyword เนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินน่ะ นะคะ คือในไพ่ใบแรกเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็นอดีตของเพื่อนๆนะคะที่เป็นเจ้าของพลังงานเนี้ย แรกๆก็คือเหมือนกับว่านะคะลักษณะก็คือแบบเหมือนสมัยเมื่อก่อนนะคะเรายังอันนี้มันเป็น Page of Pentacles ใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนน่ะตอนที่เรายังเหมือนกับลักษณะที่ว่าแบบเริ่มงานใหม่ๆเริ่มทำงานเริ่มมีเงินเริ่มเก็บเงินหรือใคร หรือจะเป็นลักษณะที่แบบเราเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะลักษณะแบบเนี้ยเราก็ยังจะมันเหมือนกับอยู่ในขั้นพื้นฐานอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในทุนหรือเงินเก็บหรือเงินผลตอบแทนที่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับ Page of Pentacles นะคะก็คือ มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนาะ ก็ เหมือนอยู่ในขั้นตอนของการเก็บสะสมเงินอาจจะยังไม่ได้มากมาย นะคะ แต่ก็เริ่มแล้ว เริ่มเหมือนกับว่าเริ่มก่อร่างสร้างตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแต่ใบที่สองเนี่ยเป็น The Wheel of Fortune นะคะ แล้วใบที่สามเนี่ยเป็น Ace of Pentacles นะคะ ในใบที่สองเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า The Wheel of Fortune เนี่ยมันก็เป็นการวนกลับเหมือนกันนะ อีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการวนกลับมานะคะ ในความรู้สึกของ Ace of Pentacles เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เหมือนมีคุณน่ะกำลังจะได้รับมอบเงินก้อนนี้มานะคะไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหนก็ตามแม่หมอไม่ระบุละกัน แต่ว่ามันจะมีเงินเข้ามาน่ะ บางทีแบบ เหมือนเป็นลักษณะที่แบบบางทีก็อาจจะเป็น ครูรู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์น่ะนะคะมองเห็น หรือแบบเหมือนว่า คุณได้ศักยภาพคุณน่ะ มันถึงพร้อมแล้วในทุกๆด้านน่ะหมายถึงว่าด้านพลังงานนะคะการทำงานหนักของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยพร้อมที่จะมอบนะคะ สิ่งนี้ให้คุณ อีกก็คืออย่างที่แม่หมอบอกว่ามันเป็นการวนกลับมาน่ะ เหมือน ด้านมันมาได้ทุกทางเลยอะเงินอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภเงินทอง เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ใน The Wheel of Fortune อันเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับเสี่ยงโชคอะนะคะแต่ทีเนี้ยก็แบบไม่จริงๆมันก็ไม่ได้อันเป็นอะไรที่มันดูแบบ อะไรอะล่อแหลมมากหรอกเนาะแต่ว่าแม่หมอไม่อยากจะแบบไปยึดติดกับการที่ว่าต้องเสี่ยงโชคถึงจะได้มาเพียงอย่างเดียวอะ นั่นแหละนะคะก็เลยแบบใช้คำพูดแบบมันดูสองแง่สองง่ามนิดนึงอะไรแม่หมออาจจะใช้คำพูดผิดเนาะ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนอะ ไปมุ่งเน้นเลยกับ การเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความรู้สึกของแม่หมออ่ะ ถึงแม้ว่า พลังงานหรือ keyword ของคำคำนี้มันจะเด่นขึ้นมาแต่แม่หมออยากให้ ทุกคนอ่ะไม่ได้มุ่งประเด็นไปกับการเสี่ยงโชคอ่ะ ที่จะได้เงินก้อนนี้มาอยากให้เป็นในองค์รวมคือ มาได้ทุกทิศทางทรัพย์อันนี้มาได้ทุกทิศทางเลยนะคะ อยากให้มองเป็นในด้านว่าถ้าเราอยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ที่ดีที่สูงสั่นสะเทือนสูงสูงเข้าไว้นะคะ มีความรักความเมตตาความปรารถนาดีส่งออกไปให้กับ ทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็น มนุษย์คนสัตว์หรือดวงจิตใดๆก็ตามนะคะ อันนี้มันจะเป็นคลื่นการสั่นสะเทือนที่มันสูงอะแล้วเหมือนว่าครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยนะคะเขามองเห็นว่าเฮ้ยคุณมีความรักความเมตตาความปรารถนาดีนะคะที่เต็มจากตัวคุณแล้วเนี่ยได้ส่งออกไปข้างนอกอีกนะคะส่งออกไปให้กับ ทุกๆคนนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยนะคะ พอคลื่นคุณมันดีความถี่ของคุณมันสูงเนี่ยนะคะมันก็ดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างไม่เพียงแค่เงินอย่างเดียวนะคะดึงดูดทุกสิ่งดีๆเลยแต่อันเนี้ยคือ มันจะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนหน่อย นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของทรัพย์ นะแต่อย่างที่แม่หมอว่าแม่หมอไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเนาะแต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะอุดหนุนรัฐบาลติดไว้บ้างหรือเป็นในแง่มุมไหนที่เพื่อนๆจะไปสามารถแบบ ไป อะไรอ่ะเพื่อที่จะเปิดช่องทางเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เราก็ไม่ว่ากันเนาะแต่แม่หมอไม่อยากจะให้ทุกคนแบบโอ้โฟกัสไปเลยเกี่ยวกับด้านเนี้ยเนาะเพราะว่าเวลาที่พลังงานเราดีแล้วอะอย่างที่แม่หมอว่ามันจะเปิดช่องทางทุกทิศทางเลยมันจะมาได้ทุกทิศทุกทางเลย แต่ทีนี้ ในลักษณะที่แม่หมอพูดค้างไว้เนาะว่ากับ Page of Pentacles ที่แม่หมอเปิดขึ้นมาแล้วแม่หมอมี keyword ขึ้นมาเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านการเงินใช่ไหมคะ ที่มันแวบขึ้นมาเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันอิงกับAge of Pentacles ใบนี้นะคะก็คือเมื่อเพื่อนๆน่ะถ้าเงินก้อนเนี้ยมันได้เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆจะต้องบริหารจัดการเงิน ให้ดีอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีการบริหารจัดการเงินที่ดีเนี่ยเงินก้อนเนี้ยมันจะไปได้แบบง่ายๆเร็วๆมากเลยมันจะเหมือนดังกับความฝันเลยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าคุณบริหารจัดการดีเนี่ยมันก็จะเป็นฝันดีเหมือนกัน เพื่อนๆสังเกตใน7ถ้วยใบเนี่ยนะคะมันมีถ้วยรางวัลทั้งที่ดูงดงามสวยงามนะคะ เป็นเพชรนินจินดาแล้วก็มีทั้ง เป็นเดวิลก็มีนะ นะคะเป็นงูอย่างเงี้ย แม่หมอเลยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณบริหารจัดการดีเนี่ยคุณจะได้แบบ จินตนาการที่คุณวาดฝันเอาไว้อะนะคะ เกี่ยวกับเงินที่คุณได้มาเนี่ย เมื่อมีการบริหารจัดการดี ก็จะเหมือนกับคุณมีทรัพย์สินนะคะ มันจะเป็นเหมือนพื้นฐานที่แน่นน่ะ ด้านการเงินของคุณ แต่ถ้าคุณจัดการไม่ดีเมื่อไหร่ มันจะเป็น Devil อันเนี้ยได้เลย เนี่ยนะคะ จริงๆนะ เพราะว่าเนี่ย Judgment ก็มานะเพื่อนๆ โอ้ นะคะ มันเหมือนกับว่ามันได้เวลาของคุณแล้วอะ เออ จริงๆ ในไพ่ Judgment ใบเนี้ย แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะได้รับ สิ่งสิ่งเนี้ย นะคะ แต่ประเด็นสำคัญคือ ต้องแบบ อันเนี้ยโฟกัสแบบ จริงจังนะคะ เพราะมันขึ้นมาแบบนี่มากเลย เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงิน แม่หมอเลยแบบว่าอยากให้ทุกคนเมื่อได้เงินก้อนเนี้ยมาจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องอย่าลืมสิ่งที่แม่หมอ หรือไพ่นะคะ แนะนำนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินที่ดี โชคดีมากๆ เป็นจังหวะที่ดีมากๆ แม่หมออ่ะเพิ่งไป ดูในคลิปคลิปหนึ่งอ่ะ ซึ่งเป็นดาราท่านหนึ่งอะนะคะ เขาพูดไว้เกี่ยวกับ การบริหารจัดการเงินที่ดีอ่ะแล้วแม่หมอฟังตอนแรกก็แบบ แม่หมอฟังเป็นในคลิปของคลิปในเชิงแบบแนว บำบัดนะคะ แนวบำบัด แนวเยียวยา แนว healing อยู่อย่างเงี้ยเนาะ แต่ทีนี้ เอ้ย อยู่ดีๆ คลิปเนี้ยมันเด้งขึ้นมาแล้วแม่หมอก็ ฉันแบบแม่หมอไม่ได้เป็นคนที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไง ไม่ค่อยได้ดูเกี่ยวกับคลิปเรื่องนี้ แต่ทำไมคลิป เรื่องนี้ถึงขึ้นมา แล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่า ครูรู้ครูบาอาจารย์อยากให้ดูโอเค มีความรู้สึกงั้นแม่หมอก็เลยปล่อย flow เลย ก็เลยดูจนจบ แล้วแม่หมอเฮ้ยแม่หมอได้ความรู้อะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นคลิปที่ดีนะ แล้วมันประจวบเหมาะมากคือวันเนี้ย แม่หมอเปิดพลังงานนี้ขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแชร์คลิปเนี้ยนะคะ ให้ไว้ใน description ละกันเนาะ เพราะว่ามันขึ้นด้านการบริหารจัดการเงินขึ้นมาเผื่อคลิปอันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ด้วย แม่หมอมีความรู้สึกว่าคลิปอะไรก็ตามที่มันเด้งมา ในช่วงเนี้ย มันแล้วถ้ามันเป็นคลิปที่แม่หมออยู่ดีๆก็ไปดูอ่ะมันจะเหมือนมีนัยยะที่จะต้องมาส่งต่อให้เพื่อนๆได้ประโยชน์กับมันด้วยอ่ะ มันแปลกมาก โอเค เอาเป็นว่าแม่หมอจะแชร์ไว้ ใน description ของ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆละกันเนาะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเวลาที่ได้ทรัพย์ก้อนนี้มาแล้วเนาะโอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคน นะคะ มีความสุขเนาะแล้วก็ได้รับพลังงาน นะคะ เกี่ยวกับ ด้านการเงินอันเนี้ยนะคะ ไปทุกๆคนเลยละกัน ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ แล้วก็มี passion กับ สิ่งที่ตัวเองทำในทุกๆอย่างเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ